ที่ฟันฝ่ามามากมาย จุดหมายแม้ยังอีกไกล แต่ฉันก็พร้อมที่จะสู้ไป มันเป็นเกมที่หยุดไม่ได้ หากชีวิต ไม่เดียวดาย เมื่อไรที่ฉันหันไป และยังมีเธออยู่ข้างกาย อะไรก็คงไม่หวั่น เพราะฟาดฟันไม่กลัวผู้ใด จะหนักเท่าไรฉันก็ยังไหว พร้อมจะยืนจนนาทีสุดท้าย
ก็เรามาด้วยความหวังนะครับ เป้าหมายชัดเจนนะครับ เป้าหมายประธานสโมสรเป้าหมายทีมเราชัดเจนนะครับ เราก็มาเอา3 แต้มนะครับ
วันนี้ก็คิดว่า
3 แต้มแน่นอนป๋า
เราก็คงจะได้3 แต้มนะครับเพราะดูจากเด็กของเราเล่นนี่ เพราะใช้ได้ทุกคนนะครับ ก็คิดว่า3 แต้มแน่นอนครับ
จะลงลุกคลุกคลาน ที่มันยากเย็น แต่ฉันไม่ท้อไม่ทนทุกใจ
สวัสดีครับเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ระหว่างพลังกาญจน์ FC พบกับชลบุรี FC นะครับที่สนามกลีบบัวสเตเดียมครับผลจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามชมนะครับนัดที่ 2 ของชลบุรี FC ที่บุกมาเยือนนะครับ
ยังไหว พร้อมจะยืนจนนาทีสุดท้าย จะฝ่าลมแรงเกลียวคลื่นมากมาย สุดท้ายแค่มีเธออยู่ 'Cause I love you The power of the blue. The power of the blue เพราะฟันฟันไม่กลัวผู้ใด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดินไปตามความฝัน ห่างไกลก็ยังจะฝัน แม้ล้มลงอย่างนั้น ลุกนั่งก็ยังไม่ไหว กายที่มันเหนื่อยล้า แต่ใจชุดขาเอาไว้ ฉันจะเดินต่อไป ดังใจที่ฉันต้องการ
วันนี้ก็ชนะเป็น 1-0 นะครับชลบุรีบุกมาชนะพลัง
ไม่มีทางที่ฉันจะหยุด
กาญจน์เอฟซีนะครับ1-0 นะครับ
ทุกก้าวที่ฉันจะยึด แม้ทางจะไกลสุด ฉันจะฝ่าฟันไป
เรื่องวันวานที่มันบันใจ